ทุกคนมาแกะของจิ๋วกันต่อนี่โซฟาหนังโหยโซฟาหนังดำครับเลยอย่างเท่เลยเนี่ยลุงจะเห็นในพวกหนังสืบสวนของฝรั่งเนี่ยหล่อมากเลยนะเอามาดูตัวต่อไปตัวนี้ก็สีดำเหมือนกันเป็นเบาะหนังนะดีไซน์เหมือนตัวกำมะหยี่เขียวไงนี่สองแบบสองสไตล์เอาไว้เลือกใช้ได้เก็บไว้ก่อนนี่คือเขาขายทั้งเซ็ตนะจริงๆลุงไม่ได้อยากได้หมดหรอกแต่เขาขายยกเซ็ตเลยต้องเอามาหมดเลยตอนแกะป้าก็นั่งมองหน้าแล้วหัวเราะฮือๆลุงนี่เสียวสันหลังวาบเลยนี่ดูตัวนี้สวยมากดูความอ่อนช้อยของไม้ของเขาดิเห็นไหมเบาะพนักพิงมีบุ๋มลงไปด้วยเหมือนจริงมากๆเลยอ่ะตัวต่อไปเป็นโต๊ะนะโอ้ โต๊ะเนี่ยลุงชอบขาโต๊ะมากมันเรียวบางสวยงามมากแต่ลุงไม่ค่อยชอบ top โต๊ะเท่าไหร่ลายไม้มันใหญ่ไปหน่อยนี่ตัวสุดท้ายแล้วน่าจะ